สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณยาย
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เดินทางมาติดตามตัวเลขติดตามแนวทางกับคุณยายฝันแม่นค่ะท่านผู้ชมก็ได้ยินว่าคุณยายเพิ่นฝันรอบใดตัวเลขนี่ก็บ่ผิดหวังเด้ค่ะท่านผู้ชมแอดได้ยินจังซั่นแล้วก็มาติดตามตัวเลขกับคุณยายเลยค่ะท่านผู้ชม มาถ่าอยู่สองเทื่อค่ะเทื่อที่สองเห็นคุณยายค่ะเพราะว่าคุณยายเพิ่นก็บ่อยู่เรือนเนาะไปซิดเบ็ดค่ะท่านผู้ชมไปหากินหาอยากนี่ล่ะเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
มาหารอบที่สอง เอาบาดนี้เป็นจั่งใดคุณยายเรื่องราวความฝันเว้าให้ท่านผู้ชมฟังก่อนแหน่ว่าฝันจั่งใด
เอาว่าเมื่อคืนนี่ฝันว่า ไปกับหมูหมูมาชวนไปสิเบส
อ
ก็ไปืไปมันไปก็เพิ่นกูบอกไปดอกเฮ้ยสิ่งแรกว่าไปไปไปนะกูคนก็ขี่รถเฉลงมา
ม
มาเอาไปมันร้านสองคนก็ไปน้ำไปน้ำก็เลยว่า แม่แม่คนว่ามันไปเห็นกด กดใหม่ยังนี่นะ
อืม
อันอีมันไปโรงเรียนนั่นอีที่เขาไปกราบก่อน แม่เขาจะขอเรียกคนเด้อเห็นว่า
ในความฝันนั่น
ในความฝันนั่น้
โอ
ฝันเมื่อคืนวังก่อนสิแจ้งหันละ
ย ค่ะ
มัน น้อยๆนะเพิ่นก็เลยว่าแม่เพิ่นว่า เพิ่นกราบเพิ่นว่าเอาตัวนี้เด้อถูกเด้อเพิ่นว่าจะบอกคนเด้อเอาหนึ่งหนึ่งเด้อ
ผู้ใดว่าเอาตัวนี้เด้อ
ผู้เฒ่าผู้นั้นน่ะบอกหลาน
เขา
ผู้เฒ่าอยู่ไสคุณยาย
อยู่ในกกใหม่นั่นล่ะ วันนี้มันได้เขียนให้มันเอามาให้แม่เบิ่งนี่แม่เพิ่นเขียนเลขให้แล้ว
อื ม
เอาตัวนี้เด้อลูกเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายให้หนูขออนุญาตถามแทรกขึ้นมานิดหนึ่งเนาะคุณยายเนาะขออภัยเด้อค่ะ เอฟ ซี ให้แอดถามในแอดยังบ่เข้าใจเนาะค่ะเนาะ อัน คุณยายนี่ไปซิดเบ็ด มีคนมีหมู่นี่บ่
ไปกับหมูหมูมาส่งหอดเฮียนเลยล่ะ
หมู่มาส่งฮอดเรือน
มันก็ไปตอนนั้นก็ไปกับหลานสองคน
บาดนี้ก็ไปกับหลานสองคน
แม่น
ไปกราบต้นไม้หลานสองคนนี่ในความฝัน
เออแม่ไง แม่แม่แม่ก็ค่าสิบเวทอยู่
โอ
คน้ปากกันไปกราบแม่เขายังต้นดอกไม้ต้นแม่แม่แม่เขาไปขอเรียกคนเด้อเห็นว่า
โอ้หลานว่า
เอออินต้องเรียนมัน อีนี่อีนี่ไปกราบก่อน
บาดนี้ บาดนี้ผู้เฒ่าอยู่ในโพนนั่นออกมาเป็นลักษณะจั่งใดคุณยาย
คนเขาเขาหัวงองอ
เฒ่าๆหัวงอกๆ
คนขิงลูก
อืม
ใส่เสื้อผ้าจั่งใดคุณยาย
ใส่ คนก็ใส่ กินเพิ่นน่ะนุ่งเป็นสีดำมันเป็นใส่เสื้อสีขาว
โอ้นุ่งซิ่นสีดำใส่เสื้อสีขาวอู้ขนคิงลุกค่ะท่านผู้ชม ในความฝันน่ะคุณยายเห็นแต่ว่าผมยาวผมงอกๆ
โอ้แต่ผมเอาผมผมก็ออกเตาระดับประมาณเจ็ดสิบแปดสิบคน
ออกออกมาจากต้นไม้ในโพนนั่นบ่คุณยาย
แม่จนมาเขียนเด็กให้หน่อยนะ ท่านได้แก่ความฝันของยายคน คือเอาตัวนี้จะบอกไปด้วยลูกเด้อคนว่าคนก็เอาตัวเขียนคนเขียนให้เอามาให้แม่เบิ่งนะนะแม่ก็เลยเบิ่งน้ำเพิ่น
อื ม
ผู้เฒ่าคนนั้นว่าอย่าบอกไผเด้อ
เพิ่นเขียนเลขให้แน่นอน
เด้อลูกเด้อเพิ่นเขียนให้แล้วบ่
เออ
อื
ค่ะค่ะ
ม
คือคือตัวนี้บ่ต้องซื้อหลายตัวเด้อเพิ่นว่าในความฝันนั่น
ค่ะ ค่ะค่ะ
ย้ำอีกว่าซื้อตัวนี้
เออ
บ่ต้องซื้อหลายโต
เออ
อุ้ยค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของคุณยายฝันแม่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ บาดนี้เพิ่นเขียนตัวเลขนี่ ให้เป็นตัวใดคุณยายเป็นเลขสองตัวหรือสามตัว
สามตัวหนึ่งสองสาม
เป็นเลขสามตัว
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม เป็นเลขสีแดงบ่คุณยาย
ก็ได้ที่เราเขียนให้เอามาให้แม่เบิ่งแม่เออ ก็แม่น้อยก็ข้ามผ่านก็เอาใจถุงเสียให้แม่นะ
โอ้
ท่าน
ก็นั่น
พันพันกระดาษ
ท่านเขา
แล้ว
ไปยัดที่ของเสือแม่
เออกระดาษถุงยานะ ข้ามผ่านก็เอาแม่คนว่าเอาใส่ถุงไว้แม่ก็มาใส่ถุงไว้นะ
ค่ะ อย่าบอกไผเด้อเพิ่นว่า
เออ
อุ้ยค่ะท่านผู้ชม
ผู้เฒ่าคนนั้นเพิ่นห้ามบอกบ่
ว่าหาหมอคนเด้อนางเด้อบอกบอกกับหลานนะ
อื
ค่ะ
ผมบอกกับหลานนะ
ม
แม่แม่ก็ฆ่าชีวิตบอกไอ้นี่ผมบอกกับหลานอยู่
ค่ะ แต่ว่าหูหันฟังอยู่
หนูหาฟังอยู่
คิดเวทไปแต่ว่าหูฟังร้านเว้า
เออ
ค่ะท่านผู้ชมจักสิว่าจั่งใดเนาะคุณยายเนาะเว้ามาก็ขนคิงลุก
ก็ก็ในประมาณคนนะคนบ่อ้วนบ่พี่ ว่าทำไรทำหนึ่งนะ
แต่ว่าเป็นผู้เฒ่า
คนสูงเนี่ย คนเขาก็ประมาณนี้สูงเจ็ดสิบแปดสิบ
อายุประมาณเจ็ดสิบแปดสิบนี่
เออ
แต่ว่าคุณยายนั่นก็นั่งหันหลังซิดเบ็ดอยู่
เออ
แต่ว่าก็เหลียวไปเบิ่งอยู่หลานคุยกับผู้เฒ่าผู้นั้น
เดี๋ยวไปดู เออเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่ครับว่า แม่แม่คนว่าอีนี่น้อย แม่นี่เป็นเขียนเลขนะ แม่แม่คนเอาใส่ถุงไว้แม่มันสิเสียแม่ก็มาใส่ถุงไว้
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ยค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของคุณยายเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นฝันเมื่อคืนเนาะ
มันคือ
สดๆหมาดๆเลย
ฟังก่อนจะแจ้งแล้วนะฟัง
คอนสิแจ้งอีกค่ะท่านผู้ชมโอ้ยก็จักสิว่าจั่งใดแต่ว่าตัวเลขนี่เป็นเลขสามตัวเน้นๆเลยก็คือหนึ่งสองสามเนาะคุณยายเนาะ
อืม
ค่ะท่านผู้ชมก็ขอโทษขออภัยเพราะว่าในยางเนาะคุณยายเนาะมันเหี่ยใส่หลังคาค่ะ
แม่นมันเนี่ย ยังขึ้นทางปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อืมค่ะ โอ้
มีต้นยางเนาะเพิ่น
ค่ะ บาดนี้ก็ฝันแค่นั้นเลยคุณยาย
เพราะนั้นเรา
คุณยายก็จำตัวเลขได้แบบแม่นยำเลย
ได้แล้ว
ก็ได้ยินข่าวว่าแม่นเนาะ
เป็นแนวทางเนาะ
อืม
แม่นแน่
ค่ะก็แอดก็ได้ยินว่าคุณยายนี่เพิ่นก็เป็นผู้ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งล่ะค่ะท่านผู้ชมก็เลยมาติดตามแนวทางเนาะค่ะเนาะได้ยินจั่งซั้นแล้วก็บ่ผิดหวังเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะคุณยายเพิ่นก็ฝันอีหลีค่ะฝันเมื่อคืนสดๆหมาดๆเลยเนาะ
เออ ค่ะ
เป็นเลขสามตัวค่ะท่านผู้ชมหนึ่งสองสามเนาะค่ะเนาะ คันท่านผู้ชมทางบ้าน โชคหมานแล้วก็สิบ่ลืมคุณยายเนาะคุณยายเนาะที่แบ่งปันแนวทางเรื่องราวความฝันนี้ให้กับ เอฟ ซี เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณยายหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของคุณยายฝันแม่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะหนึ่งสองสามค่ะท่านผู้ชมประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะเนาะซึ่งแอดกามาติดตามเป็นคลิปแรกเป็นครั้งแรกค่ะท่านผู้ชมก็ได้ยินว่าคุณยายนี่เพิ่นก็เป็นผู้ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งเนาะค่ะเนาะได้ยินจังซั่นแล้วก็มาท่าเพิ่นค่ะมารอบแรกบ่เห็นค่ะรอบที่สองจังเห็นเนาะค่ะเนาะก็คุณยายเพิ่นก็ ฝันพอดีค่ะฝันเมื่อคืนสดๆหมาดๆเลยค่ะท่านผู้ชมฝันว่าไปทกเบ็ดไปใส่เบ็ดกับหลานเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะหลานสองคนค่ะเป็นผู้หญิงทั้งสองคนหลานเพิ่นในความฝันนั้นหลานคุณยายก็ไปกราบลงโพนค่ะกราบลงโพนอยู่จู่กะมีผู้หญิงผู้เฒ่าค่ะผมยาวผมขาวเลยค่ะย่างออกมาจากโพนค่ะท่านผู้ชมว่ามาบอกเลขคุณยายว่าซั่นที่แน่ๆนี่ก็คือสิบ่แม่นคนล่ะเนาะ เอฟ ซี เนาะจู่ๆก็ย่างออกมาจากโพนผมยาวเลยค่ะเสื้อขาวผ้าซิ่นนี่ใส่เป็นสีดำดำล้วนค่ะท่านผู้ชมมาเขียนเลขให้หลานคุณยายเพิ่นบอกว่าอย่าบอกไผเด้อว่าซั่นเขียนเป็นตัวเลขให้ใส่กระดาษเป็นกระดาษสีขาวพันยานี่ล่ะค่ะตัวเลขที่ได้ก็คือหนึ่งสองสามค่ะท่านผู้ชมหลานน้อยของคุณยายนี่ก็เลยเอาตัวเลขนั้นมาให้ยายเบิ่งยัดใส่ในกระเป๋าเสื้อยัดใส่ในกระเป๋าเสื้อกะแลงของคุณยายนั่นล่ะค่ะก็เป็นตัวเลขหางเดียวเน้นๆเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะจังใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคโชคหมานๆกับคุณยายฝันแม่นเด้อค่ะท่านผู้ชมมาตามเป็นคลิปแรกเป็นครั้งแรกเนาะค่ะเนาะกะจังใดก็ให้โชคโชคหมานๆนำกันเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของจ่าป้อเด้อค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจนจบเนาะค่ะเนาะคันท่านผู้ชมท่านใดยังบ่กดติดตามก็ขอฝากช่องจ่าป้อค่ะท่านผู้ชมเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางดีๆเนาะค่ะเนาะคันมีตัวเลขหรือว่าแนวทางอยู่หม้องใดแอดก็สิไปตามมาให้ท่านผู้ชมทางบ้านคือเก่าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ